ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ออกมาสำรวจหมายบ้านไร่นะครับ มาสองคนกับน้าต่อนะครับผม เอาเบ็ดมาคนละ3คันนะครับ ก็มีทั้ง ขนมปัง ตกสวายแล้วก็ตะกร้อนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นปลาจรนะครับ มีข่าวว่า พอมีตัวเข้านะครับ ก็เลยลองมา นั่งลุ้นดูครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ไปรอลุ้นนะครับว่า
พอมีตัวขึ้นอยู่ครับ
จะพอมี ตัวให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เอามา แปะตะลิ่งอะไร แต่วันนั้นบอกไม่ต้องไง <laughs> ต่อโดนนะครับผม หลังจากไม่ได้ตกปลาด้วยกันมานานนะครับ ติดไง นาตาพักกันดิ แล้วทีแรกทำไมไม่งัดมันล่ะ <laughs> พูดไปทั่ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หน้าขอบ ยังไม่เห็นไซส์นะครับเห็นแต่ตะกั่วนะครับ ไซส์2 โลนะครับ ติดข่ายก็เข้ามาทางข่ายแน่ โอเคครับเดี๋ยวดูปลากันข้างบนนะ นี่ครับปลาขึ้นมาแล้วครับ สวยนะครับ ประมาณ2 โล ครึ่งครับ ล็อกออกเลย เหมือนเก็ด เอาถ่ายอยู่เหรอ กำมังโบ้ครับผม
ปลาเก็ดนะ
ครับผม วันนี้ก็ลองมาเทสครึ่งวันนะครับ ก็น้าต่อได้สวายตัวหนึ่งนะครับผม ได้ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆก็ปลาก็พอมีตัวขึ้นอยู่นะครับ และนะที่ไม่รู้จะไปไหนก็ลองมา ตกกันดูได้นะครับ ก็หมายบ้านไร่นะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ทางช่วงกลางๆนะครับ ทางช่วงหน้าวัดก็ มีหลายคนอยู่นะ น่าจะเกือบๆ10 คนนะครับ แต่ผมเข้ามาข้างในนะครับผม วันนี้ก็คงจะต้องลาไปแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ดิ้นขึ้นมาก็